สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม tokyo ghoul Awakening เล่นผ่านแอป X seven Game นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแจกโค้ด แนะนำวิธีการดันค่าพลัง ซี พี สำหรับผู้เล่นใหม่สายฟรี อันดับแรกขออนุญาตแจกโค้ดครับ วิธีเติมโค้ดกดเข้ามาที่การตั้งค่าคำสั่งบัญชี โค้ดแรก โค้ดเราหาได้จากไหน ตรงนี้ครับผมโลโก้ X seven Game กดติ๊กเข้าไปครับ มาที่กล่องของขวัญตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นโค้ดแบบนี้นะ จากนั้นให้เรามาที่การป้อนข้อมูลตรงนี้ มันก็จะขึ้นหน้าต่างให้เราคัดลอกโค้ดนะครับทุกคน อ่า แล้วก็โค้ดอีกส่วนหนึ่งผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับผม มันมีหลายโค้ดมากนะ เราสามารถนำโค้ดของเซิร์ฟ Official นะครับผม หรือว่าเซิร์ฟที่เป็น store ไทยนะผมมาเติมได้เหมือนกันนะครับ อ่า ให้เราคัดลอกโค้ดแล้วก็มาวางที่ช่องกรอกโค้ดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ อันนี้ผมกรอกโค้ดครบทั้งหมดทุกโค้ดแล้วนะครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม Ld player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย รีไอดี แบบผมนะครับ ทาง Ld player สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ รีไอดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม Ld player สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม Ld player โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการดันค่าพลังสำหรับผู้เล่นใหม่สายฟรีกันดีกว่าครับทุกคน อ่า ตอนนี้นะครับผมมันจะมีกิจกรรมนะครับผม ไต่พลังลบ สิบสี่ วันตรงนี้นะครับ อ่า ผมแนะนำให้ทุกคนพยายามไต่ให้สูงที่สุดนะครับผม เราจะได้รับของรางวัลนะครับ แนะนำให้ไต่เท่าที่เราไต่ไหวนะทุกคนนะครับ อ่า สำหรับวิธีการดันค่าพลังครับผม อันดับแรกให้เรามาที่ตัวละครครับ อ่า ให้เรานะครับผมปั้นตัวละครหรือว่าอัพตัวละครนั่นเองนะครับผม อันดับแรกเลยให้เราอัพเลเวลพวกตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ นะครับผมยิ่งเราอัพ เวลตัวละคร เอส เอส อาร์ หลายตัว ข้อดีผมมันจะเพิ่มพลังลบหรือว่า ซี พี ให้เราเยอะมากนะครับ อ่าให้เรามาที่จัดขบวนตรงนี้ ในส่วนนี้เราจะ จัดทีมของเรานะครับผม อ่าตัวละครของเราเห็นไหมครับผมมันจะ ซิงก์กันนะครับ เห็นไหมตรงนี้เนาะมันจะซิงก์กันทั้งหมดเลยนะครับจะเป็นตัวที่เราอัพเลเวล นะครับมันจะซิงก์กันนะถ้าเรากดจัดขบวน auto เนาะมันก็จะ sync ตัวละครให้เราเห็นไหมครับ อ่าในส่วนนี้นะผมถ้าเราจัดตัวที่เราอัพเลเวลเยอะๆและใส่ของนะมันจะช่วยในการดันค่าพลังลบ ซี พี ให้เรานะครับ มันจะส่งผลดีให้เรานะครับผมเวลาที่เรา เล่น ด่านต่างๆนะครับพลังลบหรือว่า ซี พี ของเราเยอะกว่าศัตรูนะครับผม เราจะได้เปิดก่อนนั่นเองนะครับผมในช่วงแรกๆแนะนำให้อัพ พวก เอส เอส อาร์ นะครับผมไปเลยนะครับพวกนี้เนาะที่เป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ พวกนี้นะครับผม ให้อัพไปเลยนะครับผมไม่ต้องเสียดายทรัพยากรนะครับ ยิ่งอัพหลายตัวยิ่งดีนะทุกคน เพื่อที่จะให้เราดันค่าพลังลบ ซี พี ให้กับทีมของเรานะครับผมเพื่อให้เราลุยด่านต่อไปได้ง่ายขึ้นนะครับ ยิ่งค่าพลังลบของเราเยอะนะผมยิ่งได้เปรียบนะสำหรับเกมนี้นะครับ ในการอัพตัวละครนะผมจะมีหลายอย่างนะครับ เข้ามาดู ไม่ว่าจะเป็นการ เลื่อนขั้นนะครับเพื่อให้ตัวละครของเราปลดล็อกเลเวล และเพิ่มค่า status ต่างๆอีกด้วยนะ อ่าแล้วก็การอัพดาวสำหรับสายฟรีนะครับผมมันก็จะหา ตัวละครยากหน่อยนะ เราต้องเปิดกาชาปองหาตัวซ้ำมานะครับผม ในส่วนอัพดาวนะครับ ถ้าใครที่เป็นสายมีงบหน่อยก็สามารถ เปิดกาชาปองนะผมได้ตัวซ้ำมาก็อัพดงอัพดาวขึ้นไปนะครับผมยิ่งดันค่าพลัง ซี พี ของเราได้เยอะมากนะครับ ต่อมามาที่ขอบเขตครับผม ขอบเขตตรงนี้อย่าลืมอัพด้วยนะครับผมสำคัญนะ มันจะเพิ่มค่า status ต่างๆตรงนี้เห็นไหมครับ ถือว่า เพิ่มเยอะมากนะแนะนำนะครับผมให้อัพเลเวลขอบเขตด้วยนะ ต่อมาครับผมเซลล์ อาร์ ซี ในส่วนนี้ก็สำคัญมากนะครับในช่วงแรกนะ แนะนำครับผมให้กดใส่ เซลล์นะครับผมกดใส่ไปก่อนเลยเนาะทั้ง สามช่องนะครับ มันจะมีคะแนนสูงสุดอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยคะแนนนะทุกคน อ่าหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ ในส่วนนี้มันจะมีพวกค่า status ต่างๆ ตรงนี้เนาะ ค่าพลังโจมตี อ่า ต้านคี อัตราบล็อก อะไรพวกนี้เนาะ ถ้าเป็นพวกเซลล์นะครับผมที่ อ่า ดีๆ หรือว่าโหดๆเนี่ยก็คะแนนมันก็จะตันอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยประมาณนี้นะครับผม ยิ่งเราใส่เซลล์นะครับผมพวกที่ดีๆหน่อยนะ มันก็จะช่วยในการเพิ่มค่าพลังลบ ซี พี ของเราได้ดีมากนะครับ อ่า ต่อมามาที่ช่วยเหลือตรงนี้ อ่า ช่วยเหลือผมจะเป็นการซิงค์ตัวละครนะครับ ในส่วนนี้ก็สำคัญมากนะครับผม อย่าลืมกดอัปเกรดด้วยนะครับ อ่า อัปเกรดตรงนี้เนาะ มันจะช่วยในการเพิ่มค่าพลังต่างๆให้กับทีมของเราได้ดีมาก อีกอย่างที่สำคัญเวลาที่เราเปิดกาชาปอง เราจะได้รับเหรียญที่ไว้อัพดาวตัวละครใช่ไหมครับผม อ่า ไอเหรียญอันนี้นะครับ เราจะได้นะครับผม แล้วก็เอามาอัพดาวให้กับตัวละครนะครับ ผมแนะนำนะครับผม ให้เราเอามาอัพดาวพวกตัวละครทั้งหมดเลยนะผม ไม่ว่าจะเป็นพวกตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ หรือว่า เอส อาร์ นะทุกคน ในการอัพดาวพวกนี้นะครับ มันจะช่วยในการเพิ่มค่าพลังลบ ซี พี ให้เราด้วยนะ อ่า ในช่วงต้นเกมนะครับ ผมแนะนำให้ทุกคนกดอัพดาวนะครับ ใช้เหรียญพวกนี้เนาะ อัพดาวให้หมดเลยนะครับผม กดอัพให้เต็มนะครับ กดอัพให้เต็มให้หมดเลยนะครับ อ่า ไม่ต้องเอาไปแลกของที่ร้านค้านะ ผมแนะนำนะครับ ให้ทุกคนอัพดาวตัวละครให้เต็มก่อนนะครับ ค่อยไปแลกของทีหลังก็ได้นะ มันจะช่วยในการดันค่าพลังลบ ซี พี ของเรานะครับผม อ่า เวลาที่เราไปเล่นตามด่านต่างๆเนาะ ค่าพลังลบของเราเยอะนะครับผม เราก็จะผ่านด่านได้ง่ายขึ้น ต่อมามาที่การตีบวกความสามารถตรงนี้ มาที่ตีบวกระดับดาว ถ้าเรานะครับผมมีดาวตรงนี้นะครับผม เราสามารถนำดาวตรงนี้ผมมาอัพดาวพวกค่า เอ ที เค ค่า เดฟ ค่า เอช พี ตรงนี้ได้นะครับ มันจะช่วยในการเพิ่มค่าพลังลบ ซี พี ของเรานะครับผม อ่ะแล้วก็มาที่ตีบวกพลังลบตรงนี้ ถ้าค่าพลังลบของเรานะผมถึงเกณฑ์เนาะ เราสามารถกดอัพเลเวลตีบวกพลังลบตรงนี้ได้นะ ซึ่งมันจะช่วย เพิ่มค่า status ต่างๆตรงนี้นะครับเห็นไหม และเพิ่มพลังลบของเราด้วยนะครับ อันนี้ส่วนนี้ก็อย่าลืมนะครับผมถ้าค่าพลังลบของเราถึงเกณฑ์ตรงนี้เนาะ เราสามารถกดอัพเลเวลได้ด้วยนะ แล้วมันก็จะบวกค่า status ต่างๆพวกนี้เห็นไหม การโจมตีป้องกัน เอช พี แล้วก็มันจะช่วยในการดันค่าพลังลบ ซี พี ของเราด้วย ในการดันค่าพลัง ซี พี เราทำได้หลายอย่างนะครับทุกคน อย่างเช่นให้เรานะครับผมไป ลงด่านต่างๆเนาะ พวกเนื้อเรื่อง อ่าลงดันพวกนี้นะครับผม การหาทรัพยากรต่างๆนะครับ อ่าคอมมิชชั่นตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม หาทรัพยากรตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ มาที่การตีบอสตรงนี้นะครับ อันนี้ผมยังไม่ปลดล็อกเนาะ อ่าในการตีบอสนะผมเราจะได้รับพวกทรัพยากรเอามาอัปเกรดตัวละครของเรานะครับ อ่าแล้วก็จะมีการตีบอส กิลองค์กรตรงนี้นะครับ มันก็จะ drop ทรัพยากรที่เราเอาไว้อัพตัวละครของเรานะครับผม มันจะ drop เยอะมากนะทุกคน อันนี้ก็ลองมาตีดูนะครับสำหรับบอสกิลเนาะ อ่าแล้วก็พวกอ่า challenge ต่างๆพวกนี้นะครับทุกคน อ่าแล้วก็มาที่ ตรงนี้ครับผม กิจกรรมจำกัดเวลาเนาะฟาดฟันตรงนี้ด่านกิจกรรม ตรงนี้นะผมก็จะเป็นการตีบอสกิจกรรมฟาดฟันนะครับ แนะนำให้ทุกคนมาตีทุกวันนะครับผมเราจะได้รับแต้มสีเงินตรงนี้นะครับแต้ม พี ที ตรงนี้เนาะ ให้เรานะผมนำแต้มตรงนี้มาแลกของตรงนี้เห็นไหมครับผมร้านกิจกรรมตรงนี้นะครับ ซึ่งร้านกิจกรรมตรงนี้ครับผมมันจะมีพวกทรัพยากรต่างๆนะครับที่ดีมากนะผมให้เราแลกนะ แนะนำให้ทุกคนนะผมกด แลก ให้หมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกตั๋วเนาะตั๋วตู้ limited ก็มีนะทุกคน อ่าพวกผลึกอะไรต่างๆนะครับผมแนะนำให้กด แลกทั้งหมดเลยนะครับผมถ้าเรามีแต้ม พี ที ตรงนี้นะครับ ต่อมาให้เรามาที่การอัพท่าไม้ตาย ท่าไม้ตายตรงนี้ เราจะใช้ลูกไฟในการอัพเลเวลท่าไม้ตายนะครับ อ่ามันก็จะมีเอฟเฟกต์บอกอยู่นะว่าเราอัพแล้วเราจะได้เอฟเฟกต์อะไรบ้างนะทุกคน อ่าในส่วนนี้มันก็จะช่วยในการดันค่าพลังลบ ซี พี ของเราได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ส่วนนี้ก็แนะนำให้เข้ามาอัพด้วยนะ อ่าหลักๆก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับการดันค่าพลังลบ สำหรับผู้เล่นใหม่สายฟรีนะผมทำได้ตามนี้เลย ได้รับค่าพลังลบที่มากขึ้นและ ไอ ดี เติบโตไวแน่นอนนะครับ อ่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นใหม่สายฟรีหลายๆคนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยผมขอเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ